ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าเทวากาหลง สร้างจากไม้กาหลงที่ต้องเพียรปลูกเพียรลดจนเกิดดอกแล้วอธิษฐานอธิษฐานดูว่า เทวดาลงมาสถิตณต้นกาหลงหรือยังถ้ามาสถิตแล้วให้มีนกมาจับตายนะครับ ให้มีนกมาจับตายแล้วทำอยู่ถึงทั้งหมดสามปีปลูกอยู่สามปีตายอยู่ประมาณหกเจ็ดต้นจึงได้มีนกมาจึงได้มีนกมาจับต้นกาหลงนะครับแล้วจึงตัดเอามาแกะเป็นเทวากาหลงได้ร้อยสามสิบสามคู่ได้ร้อยสามสิบสามคู่นะครับลงอักขระเลขยันต์โดยมืออาจารย์ทั้งหมดลงเลขหนึ่งต้องว่าคาถาลงเลขสามต้องว่าคาถาลงเลขห้าต้องว่าคาถาเรียกสูตรเรียกนามต้องเรียกคาถาเรียกสูตรเรียกนามปลุกเป็นตัวเป็นตนทั้งหมดนะเป็นของที่ทำมือ ทำได้แค่ร้อยสามสิบสามคู่เท่านั้นสำหรับที่นี้สำหรับผู้ใด ที่ต้องการขอหวย ชอบเสี่ยงโชคเอาไปไว้บนหัวนอนแล้วแต่งขันห้ามีคาถาบอกเก่าสุมิตาเทวา สุมา สุมิสุมิตาเทวากับกับจิตตาเทวีสององค์นี้ให้ท่านเข้ามาบอกหวยมาบอกโชคมาบอกลาภหรือท่านที่เป็นร้านค้าเอาไปตั้งเพื่อเรียกลูกค้าหรือจะใช้น้ำมันแตะแต้มตัวเองเพื่อให้เกิดพลังงานด้านเสน่ห์ด้านโชคลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกข้าวเรียกเรียกข้าวเรียกของเรียกคนให้หลั่งไหลมาหาตัวเรา <coughs> สุมิตาเทวาและจิตตาเทวีจะเป็นคนทำงานช่วยท่านให้ร่ำให้รวยขึ้นของอันนี้เป็นของวิเศษนะที่เห็นเท่าอยู่เท่านี้หมดคือหมดไม่มีอีกแล้วเพราะอาจารย์เป็นคนที่ถ้าไม่เด็ดจริงอาจารย์จะไม่ทำเอาไม้ที่กาจับตายนะมาแกะได้เพียงเท่านี้นะครับได้เพียงเท่านี้เป็นของวิเศษมากเป็นของทำยากมากต้องปลุกเสกอยู่ทั้งหมดทั้งเจ็ดอังคาร ทั้งหมดอยู่เจ็ดอังคารและแต่ละอังคารต้องเป็นอังคารข้างขึ้นด้วย ทั้งหมดใช้เวลาสามเดือนกว่านะครับในการปลุกเสกท่านใดจะรีบตัดสินใจรีบเลยนะครับเพราะตอนนี้สำนักกำลังสร้างศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปใครอยากร่วมบุญอยากร่วมอาอยากได้ลาภได้อยากได้อานิสงส์พร้อมทั้งได้ของวิเศษของตามตำราสร้างเทวดากาหลงนี่เอาไปไว้เอาไปครอบครองเอาไปร่ำเอาไปรวยเอาไปช่วยเรื่องเสน่หาเอาไปช่วยเรื่องความรักมาเลยครับมาเลยมีเท่านี้ครับร้อยสามสิบสามคู่เท่านั้นนะครับ